ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับ หวยลาวก็ได้ออกกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง งวดประจำวันพุธที่ 25 ตุลาคม 2566 ครับผม ลาวพัฒนาเลขที่ออก 040 480 ล่าง 04 ครับ สำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับผม ครับ พี่น้องเอฟซีท่านใดที่โชคที่หมานกันเนาะครับเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดที่บ่ทันได้โชคบ่ทันได้หมานกันครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย กันเอาไว้นำเด้อพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ ท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเห็นคลิปตัวเลขแนวทาง อย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามกันเอาไว้ครับ พี่น้องจะบ่ได้พลาดครับผม คลิปปังๆ กันครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดที่ต้องการเนาะครับเนาะ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันครับผม ครับ คือหารายได้กันอยู่ทุกมื้อเนาะครับเนาะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยพี่น้องครับผม ไอดีไลน์ 0989918208 ครับผม ครับ ในห้องในกลุ่มของบ่าวแหลมครับผม มีหวยหุ้นหวยฮานอยครับผม เอาไว้บริการพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันนะครับเนาะ ครับ กะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มหวยลาวพัฒนาครับผม เอาไว้ลงเฉพาะหวยลาวครับผม กับหวยครับผม เป็นบางตัวที่พี่น้องขอมาเนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าห้องที่ครึกครื้นอยู่เบิดมื้อเลยครับผม เกือบเบิดคืนครับ ก็คือห้องฮานอยหวยหุ้นครับผม ครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจเนาะครับเนาะ ครับ ต้องการเสี่ยงโชคกันอยู่ตลอดครับผม ครับ แอดเข้ามากันได้เลยครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม กลับมาเบิ่งนะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับ ของบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง ครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาครับผม กะบ่ปานใดเนาะพี่น้อง ครับ ขออนุญาตเด้อครับผม เดี๋ยวเอาตัวอย่างนะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาให้พี่น้องเอฟซีได้ติดตามได้รับชมกัน ครับ งวดที่ผ่านมาครับผม ครับ ตัวน้อยครับ เขียนใส่กระดาษ แต่ว่าขยายกันได้อยู่เนาะครับเนาะ ครับ ชัดเจนกันครับ อันนี้คือให้เบิ่งเป็นสูตรกันเลยพี่น้องครับ สำหรับเลขวิ่งครับผม บ่าวแหลมให้พี่น้องครับผม ชุดเต็มชุดใหญ่ไปเนาะครับเนาะ 0 กับ 9 ครับพี่น้อง ครับ 0 กับ 9 ครับ พี่น้องเอฟซีท่านใดวิ่ง 0 เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องเอฟซีท่านใดวิ่ง 0 ครับผม ได้สองเด้งกันเลยครับพี่น้องครับ บนล่างครับ ครับ เลขบนครับผม 480 ครับผม ล่าง 04 ครับผม ครับ ดีใจนะครับเนาะกับพี่น้องเอฟซีครับผม ถ้าเป็น 90 อีกเต็มๆ เลยพี่น้องครับ จังใดก็ฝากพี่น้องเอฟซีนะครับเนาะครับ อย่าลืมครับผม ครับ เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม ครับ มาเบิ่งเอานะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับ กับบ่าวแหลม ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาจับคู่ครับพี่น้องครับ กะสุยไหมพี่น้องครับผม เลขออก 04 ครับผม ครับ ให้ 05 ครับพี่น้อง ครับ กะต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางบ่เข้าครับผม หลุดไปครับ อันนี้สูตรเลขวิ่งตัวนี้ก็เอาไว้ให้พี่น้องพิจารณากันเบิ่ง มาประกบให้เบิ่งพร้อม หามันเข้า สูตรนี้หลุดเลยพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับ สูตรนี้หลุดเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม สูตรนี้พี่น้องครับ สูตรที่เข้าครับผม 4 กับ 5 สูตรที่เคยหลุดมาเข้าอีกครับพี่น้องครับ 2 เนาะครับเนาะ 2 กับ 0 เข้าที่ 0 นี่คือ 4 กับ 5 เนี่ยครับ สูตรเก่งๆ 2 กับ 7 ครับพี่น้องครับ 2 กับ 7 งวดนี้หลุด งวดนี้นี่มีโอกหลุดเทื่อนึงแล้วมันจะมาอีกทันทีพี่น้องครับ บ่เคยหลุดยาวนะครับเนาะ หลุดเทื่อละเทื่อครับผม งวดนี้ก็ได้ครับผม สูตรที่เคยเข้าก็ 0 กับ 1 4 กับ 2 ครับผม ครับ สูตรนี้ก็ 4 กับ 5 สูตรนี้ก็ 3 กับ 8 ครับพี่น้องครับ สูตรที่ชนกันก็จะมีเนาะครับเนาะ มีเลข 4 เลข 5 เลข 4 เลขนี่แหละพี่น้องครับ เลข 0 อันนี้ก็สูตรเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้าครับ เบิ่งกันครับผม ครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ครับ มารอคอยเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ไปนำกันครับ กับบ่าวแหลมพารวย ครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ กับตัวเลขแนวทางในงวดนี้เนาะครับเนาะ ว่าบ่าวแหลมจะมีตัวใดครับผม เอามาฝากพี่น้อง FC ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่จะถึงวันที่ 27 ตุลาคมนะครับเนาะ เป็นวันศุกร์ครับพี่น้อง ครับ ศุกร์ที่ 27 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องนะครับเนาะ มาติดตามครับผม เบิ่งเอาตัวเลขแนวทางครับผม ของบ่าวแหลมพารวย ครับ ก่อนอื่นครับผม ก็ต้องขอกราบขอบคุณพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ทุกผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมครับผม เบิ่งเอาตัวเลข เบิ่งเอาแนวทางครับ กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 ครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาบ่าวแหลมให้เลขวิ่งไปที่ 9 กับ 0 ครับผม ครับ ซึ่ง 9 กับ 0 ครับ 9 หลุดไป แต่ว่าเลข 0 เข้าเต็มๆ เลยพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่าง วันนี้เด่นให้พี่น้องนะครับเนาะ เด่น 8 รอง 9 ครับ มาเบิ่งตัวเลขจับคู่กันครับพี่น้อง 80 81 82 90 91 92 ครับผม ครับ จัดหนักจัดเต็มกันเลยพี่น้องครับ ได้หกคู่นะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตนะครับเนาะ มีตัวกันให้พี่น้องครับผม ครับ สำหรับตัวกันนี่ครับผม บ่าวแหลมกะต้องมาเบิ่งครับ กับสูตรนี้เนาะพี่น้อง ครับ สูตรนี้พี่น้องลองเบิ่งกันครับผม ครับ สูตรนี้มันจะมีครับผม มี 4 มี 5 ครับพี่น้อง ครับ มี 4 มี 5 ครับ มี 4 มี 2 มี 8 มี 3 มี 0 มี 1 ครับ มาเบิ่งกันมาที่นี่ครับ ตัวกันนี่สำคัญครับพี่น้อง เป็นตัวที่เฮากะย้านมันออกเนาะครับเนาะ ครับ สูตรในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ พี่น้องจะถึงบางอ้อเลย โอ้ย หวยบ่ออกกะตีบ่ถืกคือเพิ่นว่าแหละครับ ครับพี่น้องลองสังเกตครับผม งวดที่ผ่านมา สูตรที่ 1 มี 08 สูตรที่ 3 นี่ครับผม เอ้ย สูตรที่ 2 ครับพี่น้อง สูตรที่ 2 มี 08 ตัวเลขที่เหมือนกันทุกสูตรครับพี่น้อง ต้องมาสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะ เพิ่งสังเกตนี่แหละครับ คันสังเกตตั้งงวดที่แล้วเข้าเต็มๆ เลยงวดนี้นะครับ สูตร 3 บ่มีครับ ซึ่งสูตร 3 บ่มีนี่ครับผม ถ้าเฮาสังเกตนะครับ เฮาจะจับ เฮาจะเอาตัวนี้ครับ เพราะว่ามันมาชนสูตร 1 สูตร 2 พี่น้องพอเข้าใจเนาะครับเนาะ เอาว่าที่นี่เฮามาเบิ่งครับผม ในงวดปัจจุบันครับ ในงวดปัจจุบัน ตัวที่ชนครับผม สูตรที่ 1 นะครับเนาะ ตัวที่ชนครับผม 7 นี่ถือว่าเด่นอยู่เด้อพี่น้องครับ ครับ ตัวที่ชนจะมีนะครับเนาะ ระหว่างสองสูตรครับผม สองสูตร 1 กับ 2 เหมือนเก่าเหมือนเดิม เหมือนงวดที่ผ่านมา จะมี 85 86 ครับผม 95 96 อันนี้ก็มี 85 86 95 96 ซึ่งตัวอื่นนั่นครับ บ่ชนครับผม บ่เหมือนบ่คือนะครับเนาะ ครับ มีแค่ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ แค่หกหางส่ำนี้คือกันครับ 85 86 95 96 ครับผม มีส่ำนี้พี่น้อง มีสี่หางครับผมที่ชนกันเนาะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้องด้วยครับ พิจารณากันเบิ่ง แคปหน้าจอไว้ครับผม ครับ กับตัวเลขกับแนวทางครับผมของบ่าวแหลมพารวย ครับ งวดที่จะถึงนี่แหละพี่น้องครับ วันศุกร์ที่ 27 ตุลาคมครับผม 2566 ครับ สำหรับตัวกันครับ บ่าวแหลมก็เลยครับผม ตัดสินใจนะครับเนาะครับ เอาสองตัวครับพี่น้อง ก็คือ 85 กับ 95 ครับผม กัน 85 95 ครับผม ครับ พิจารณากันเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับ สำหรับครับผมตัวเลขครับผม ตัวเลขหกหางนี่ครับ ที่ติด 8 เนาะพี่น้องเนาะครับ ที่ติด 8 จะมี 80 81 82 ครับผม 80 81 82 แต่บ่าวแหลมครับ ฟันให้พี่น้องเอฟซี มักเป็นส่วนตัวครับพี่น้อง 81 กันเลยนะครับเนาะ แม่นอีหลีบ่ บ่าวแหลมมา 80 แล้วสิมา 81 นับเลขก็สินับจังซั่นตัวพี่น้องครับ 80 ครับ 81 ให้พี่น้องปังๆ กันในงวดนี้ครับผม กับตัวเลขกับแนวทางครับของบ่าวแหลมพารวย กับเลขลาวพัฒนา ครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมกันนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องที่เบิ่งอยู่ทางบ้านครับผม ครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม ครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่น้องปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกผู้ทุกคนครับ บ่าวแหลมหวังว่าพี่น้องจะได้โชคได้หมานกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม